สวัสดีครับ พบกับสรุปผลโหวตมอโพลโพลสนุกสนุกของคนมอชอจาก Oho โพลหัวข้อที่ผ่านมา เราถามชาวมอชอกันไปว่า เขาอยากมีแฟนอยู่คณะไหนกันมากที่สุด แล้วผลโหวตสูงสุดคือ คณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้ไปทั้งหมด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาปรบมือกันหน่อยครับ
วิศวะครับ
วิทวะค่ะ วิทวะวิทวะ
วิศวะ
วิทวะ วิศวะ
วิศวะ วิศวะ
วิศวะค่ะ
และนี่คือผลโหวตของคณะที่เหลือครับ ทำไมชาววิศวะถึงได้ใจชาวมอชอไปล่ะ
ชีวิตผมจะโอเคขึ้นนะครับ
ดูเป็นผู้ชายอะ
น่ารักดี
แมนค่ะ น่าสนใจดีค่ะ
หล่อดี
อยากได้เกียร์ เถื่อนดีอะค่ะ
แมนดี
ชอบเสื้อช็อปค่ะ
เมื่อวิเคราะห์ลักษณะทางกายภาพแล้วพบว่า ชาววิศวะส่วนใหญ่จะมีบุคลิกที่ดูเท่ดูเซอร์เมื่ออยู่ในเสื้อช็อปแต่เมื่ออยู่นอกเครื่องแบบแล้ว ระดับความเท่ก็จะเบาบางลงไปเล็กน้อย ด้านลักษณะนิสัย ทั้งสาวๆและหนุ่มๆ เป็นพวกขาลุย มั่นใจ รักสนุก รักอิสระ ชอบเฮฮาในหมู่เพื่อนฝูง รักเพื่อนพ้องน้องพี่ ภูมิใจในความเป็นวิศวกรรมศาสตร์ ด้านความรักเมื่ออยู่รวมกันเป็นกลุ่ม หนุ่มวิศวะจะมีความกล้าแสดงออกเป็นพิเศษ สามารถแซวสาวได้อย่างไม่มีขัดเขิน แต่เมื่ออยู่ตัวคนเดียว ต่อให้เผชิญหน้าอย่างไร กลายเป็นหนุ่มขี้อายในทันที เอ๊ะ ถ้าอยากดูดีแบบชาววิศวะต้องทำไงเหรอครับ ชาววิศวะมีความสามารถพิเศษด้านการคำนวณ สมองจึงฝึกด้านการคิดวิเคราะห์มาเป็นอย่างดี
กว้างไกลเธอว่าไหม ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่ ท้องทะเลก็ดูสดใส ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูก
เล่นก็เล่นอย่างสุดๆ
ดาวที่อยู่บนนั้น ไม่มีทางมือฉันสั่นไป ข้ามกำแพงที่กันเอาไว้ ไม่มีทางขาฉันสั่นไป
เวลาทำงานก็รับผิดชอบเป็นอย่างดี เต็มที่กับชีวิตสุดๆ เต็มที่ขนาดนี้ถึงได้รับเสียงโหวตจากชาวมอโพไปยังไงล่ะครับ เราไปฟังความรู้สึกของสองตัวแทนจากวิศวะกันดีกว่าครับ
ชื่อพีรการเยื้อนอาจารย์กุลครับ ชื่อเล่นชื่อนาวครับ อยู่ major เครื่องกลครับ ก็รู้สึกดีใจและก็ภูมิใจนะครับ ที่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้เลือกผลโหวตเป็นวิศวะนะครับ ก็ขอขอบคุณจริง ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ ที่ได้เลือกพวกผม แล้วก็พวกผมจะไม่ทำให้เสียใจครับ
ไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่ปืน
ชื่อมิ้นค่ะ จิราพรสมคำ อยู่ major อุตสาหการค่ะ รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็แปลกใจว่าทำไม เอ๊ะทำไมคณะวิศวะถึงได้ ก็แปลกสงสัยผู้ชายเยอะ แล้วส่วนใหญ่คนโหวตคงเป็นผู้หญิงเยอะค่ะ ผู้ชายเลยได้ ค่ะ ก็คณะวิศวะนะคะ ก็เป็นคณะที่ดีคณะหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ได้เถื่อนอย่างที่คิดนะคะ เห็นแซวๆกันไปนั้นก็มีมุมดีอยู่นะคะ
ขอแสดงความยินดีกับชาววิศวะทุกท่านนะครับ โอ้โหโพหัวข้อถัดไปจะเป็นอะไรนั้น ติดตามกันได้ที่ morpoll dot nmmass dot com สำหรับวันนี้กระผมขอตัวไปกินอ้อยก่อนนะครับ สวัสดีครับ